ชะเอะ มาจิ้มมาจิ้มไม่ไฟ สวัสดีครับผมมื้อนี้รอบที่สามนะครับสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดนะครับรอบนี้จะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งของฟากแม่น้ำสงครามนะครับไปเจอกันครับ
เมื่อลำใหญ่ไปนั้นมันก็สิบ่นั่นบ่พ่อใหญ่เมื่อก็ได้
บรรยากาศน้ำสงคราม บรรยากาศ
เมื่อจะไม่ลำใหญ่ ที่บ้านข่อยบ่มีใด โอ้ยยังว่าข้าสั่งข่อยสิมาขอกินบ่ บ่มียังว่าบ่แม่นว่าบ่เบิ่งได้อีสีหันไปคู่มือ
บ้านใดบ่มี
บ้านเสียว
บ้านเสี่ยว
บ้านเสียวแต่กี้นี่ก็ว่าบ้านเสียวล่ะอีหลี แต่ปีนี้บ่มี
ไปเบิดบ่ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน
ก็เบิด
ไปขึ้น ลงลงลงเรือลงเรือ หาน้ำในเด้อ ถึง ขึ้นทยอยขึ้นทีละคน
เออ
ปกตากัน
นี่เอาไปจะกระโดดกระเดียจะกระดี
บ่ได้เอาไปได้เอามาไว้ได้เอาไปผู้ละอันมาบวก
ฮะ
อันนี้นะจ้องโกไม่โกนี่นะ
เด้อขวัญเอ้ยบัดนี้ พอแล้ว ริมสงคราม หนึ่ง หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่ เพิ่นมาเอาอยู่นี่นะครับ เมื่อเช้าเมื่อคืนนี่ บ่มี ตาคนเด้
เฮ็ดเฮ็ดเถอะ ฟังสุมไพ่
มีเหรอ มีเหรอ พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ โอ้โห โอ้โห ชะเอะ มาจิ้มมาจิ้มไม่ไฟ มากิมมากิม ใส่ขาตั้งกัน มานำกันหลายๆคน อ๋อกิมบ่นี่ สนุกกิมแล้วปะ ทางหลังก็มีเพิ่นมันเถาไปแล้ว มาหลาย ทางในเป็นหัวกระสุน ทางในกำลังจุ่ม มันพ่วมออกเลยเนาะ
มันผมละโอ้
มันพ่วมดันขึ้น
ผมดันขึ้น
พ่วมขึ้นพ่วมขึ้น
คิดกินนี่
เห็ดพ่วมออกครับ เอาไปแล้วรอบนึง กินเขาวอิ่มแล้วพากันออกมาไหมครับ กำลังขึ้น เป็นหัวกระสุน หมดแล้ว คุณเอ๋เห็นบ่ เอาปล่อยเห็นบ่ บ่แม่น
น่าจะตีมพะวืนแบบนี้เนาะ
เนาะ คือว่ามันบ่ค่อยได้ขึ้นว่ะ
มันบ่ได้ขึ้น
เออ
หนูไลฟ์สด ติ๊กต็อกเขาให้กำลัง เฮ็ดเมื่อก่อนเขากำลังให้เพชรให้ดาวให้ดอกไม้ให้ดอกกุหลาบ